ลูกค้าบอกว่ากระตุกตกผมทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าสัญญาณ
เป็นที่สัญญาณ
ถ้าในเมื่อคุณบอกผมก็พูด
ไม่ใช่ว่า
ตรงๆว่า ยังไงก็ต้องสัญญาณ
เรา อย่างนี้ ถ้าลองปล่อยต้องลองปล่อย Wi-Fi กระตุกไหมถ้าปล่อย Wi-Fi ของเราเข้าไป
Wi-Fi หมายถึงว่าหลงเงี้ย Wi-Fi ก็เหมือนกัน
Wi-Fi แล้ว อ๋ อ
เพราะว่าไอเนี้ยมันถึงกว่าใช่ไหมซิมมันอยู่ในนี้มันจะถึงจะเร็วกว่า ปล่อยสัญญาณมันก็เจอ
ของลูกพี่ก็ดึงแพงนะแต่สัญญาณต้องคุยนะ
ก็ทูไอ้ไม่ใช่ก็
ต้องไปที่ทูเฮ้ยตอนนี้ ที่แท็กตอนนี้มันรวมกับทูไปแล้ว
ดีแท็ก รวมแต่มันยังไม่นี่หรอก
รวมเสาไปแล้ว
มันต้อง
เดี๋ยวนี้มีไหม
มันต้อง
อ้าว ชัดไหมครับชัดไหมชัดไหม
ย้ายไป
สัญญาณชัดไหมจ๊ะสัญญาณ
AIS 1
เสียงพูดชัดไหมอ่ะมีไหมแล้ว
AIS อย่างเดียว
ดอนตูมครับดอนตูมครับอันนี้เป็นบ้านแม่ขวัญนะครับ
บ้านเขาไม่ใช่
เข้าไป กินดีซะด้วย ไปถึงแม่ออนเลย
ไป ไม่ขี่ได้ไป น่าจะอยู่กับเคนายดมเนี้ย
ครับ
ไป สุรินทร์ไหมลูก
ต้องส่งไปฝึก
ตามมือทมตามมือทม
ฝึกหนี
วิ่งเก่งจริงนะนาย
หมอเขาบอกแล้วก็ไลน์มาบอกเมื่อเช้าอย่าให้น้องวิ่งวิ่งมา
จริงเหรอ
ก็กลัวว่าเดี๋ยว
กระดูกใช่ไหมพี่
อ๋อเพราะขา
กระดูกเขาเสื่อม กระดูกเขาเสื่อมไหมเขาเคยพูดแล้วว่าเป็นข้อดูว่าเขาแบ่
อย่าให้วิ่งบอกอย่าให้วิ่งวิ่งได้แต่อย่ามากเกิน แล้วคุณโง่ ผมอยาก
นะพวกปลาหมอปลาอะไรพี่ ประตูไอ้ก็ทางเข้าจมน้ำไว้
จะไหลไม่เข้า
ไม่เข้าปลาไหลไม่เข้าพี่ปลาไหลออกได้
บอกนะลงเอานี้ลงนี้หมดเลย เดี๋ยวไปดูหมาไง กินแล้วอะไร กินเยอะ ลุกมา
มา
นี่สำรวจไปทั่วเลย
สำรวจ
หลังดมเนี่ยนะ
เดี๋ยวส่งไปดมแถวสุรินทร์ นะไปดมแถวศรีสะเกษหน่อยตามเมืองทม
อยากดมแล้ว ดมตลอด
ไปดมนู่นจมูกกระจุยแน่
เดี๋ยวซื้อยาดมให้ ไปนะมาลุกมา
อยู่นครปฐมนะครับดอนตูมนะครับ สักครู่เราไปที่บ้านพักสุนัขดอนตูมมาแล้วตอนนี้เรามาที่แม่ขวัญ แม่ขวัญใกล้ๆกัน สักประมาณ10 กิโล เดี๋ยวดูว่า เยอะน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวพี่ท็อปขอดูก่อน สำรวจเรียบร้อยไม่ได้ยินเสียงไม่ตื่นนะได้ยินเสียงหมาเห่าไม่ตื่นเลย
วิ่งได้ก็วิ่งให้ปล่อยให้วิ่งอยู่ในบ้าน นี่แหละออกกำลังกายอยู่ในบ้าน
ต้องเดินนะสุนัขก็ต้องเดิน วิ่งเก่งแต่วิ่งมากไม่ดีนะวิ่งมากไม่ดี
โอ้ยจังหวะเข้าบ้านสุดท้ายอ่ะ
มายัง
กระโดด
ไอ้ เคลียร์ดิ เจรจาดิแป๊ะเจรไอ้แจ็คเจรจาแจ็คอยู่คุณบอยเจรจา เอาไปเจรจากัน เฮ้ยเขาโกง
นี่คือไม่เคยเห็นเขาไม่มีเลย
ไม่เข้า
เขาไม่ให้เข้าออกมาแล้วอ่ะ ไม่ถึงเวลาของเรา
เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้า ใครจะแนะนำเดี๋ยวรออีกก่อนนะรอก่อนนะตอนนี้จบภารกิจ2 วันแล้ว2 วันแล้วเดี๋ยวรอก่อน เรื่องแนะนำพื้นที่บ้านพักสุนัขรอก่อนนะไม่ต้องแนะนำแล้วตอนนี้เราจบที่ป้าขวัญนะ โอ้เขาบอกว่าค่าอาหารนะเป็นอะไรนะเป็นแสนแล้วนะ พี่บินไม่ต้องมีแฟนไม่พี่เขาก็มีอยู่แล้วพี่เขามีอยู่แล้วไม่มีอยู่แล้ว แต่ก็ถึงบอกว่าถ้าพี่ท็อปมีแฟนนะแฟนก็คง ห่วงมากเพราะผู้ชายคนนี้ห่วงจริง นะ ห่วงมากนะครับคุณบินคงไม่ได้ไปดูแลใครหรอกนะเพราะว่าเขาก็อยากให้ผู้ชายอบอุ่นอย่างนี้ดูแลเขาคนเดียวนะครับผมรู้ว่านี่ป้าขวัญ นะอันนี้ป้าขวัญเอาป้าขวัญเป็น อ๋อ ไม่ดุครับ แม่เขาเดินรถทับไปสามแล้ว วันนี้อยู่ก็นครปฐมครับนี่ครับเจ้าของครับ ลงตรงไหน ระวังลูก ถูกรถทับไปแล้ว3แม่ลูกอ่ะ เนี่ยหมาข้างถนนนะครับเขาเป็นแบบนี้แหละเขาไม่รู้หรอก
เต้าแล้วประมาณ12 เต้าอ่ะ
เนี่ยฮะ มานี่มาหลบมา ครับดูก่อนว่าสุนัขเยอะแค่ไหน เราอย่างที่บอกอันไหนที่เราไปแล้วนะครับเราเริ่มใหม่เนาะเปลี่ยนนายมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะทยอยถ้าวันไหนพี่ท็อปจะออกไปซื้ออาหารนะ พี่ท็อปก็จะบอกล่วงหน้าและทุกคนก็แนะนำกันมานะครับแนะนำกันมา ลาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับแบกเข้าได้ครับแบกเข้าได้
ไม่เราเอาตรงไหน
เอาไว้ตรงไหนเจ้าเข้าไว้ตรงไหน
ต่อไปไม่ตลอด
อ๋อถ้าแค่นี้เอาไปตรง
บล็อกแลนใช่บล็อกแลน
เอาแค่นี้
เอาขวานบล็อกแลน
อันนี้เอาได้
เราเดี๋ยววันหลังมาใหม่
ได้ไม่เป็นไรเขา
เราไปให้ที่บ้านไปเที่ยว
บ้าน ดอนตูมอ่ะบ้านหวานดอนตูม
บ้านดอนตูม
ใช่
ที่มา
ไม่รู้
ไม่ร้อนอีกนะนี่ ตามอยู่ค่ะ แมวมีอีกบ้านหนึ่งเพราะว่าตอนนี้
ไหนก็ขวานเขาชอบมา ดู เอาให้ดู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  ให้ดู มันไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อ๋อเขายาว เขายาว กันไว้กันไว้ กันหนุ่มๆไว้ เสียงชัดไหมครับเสียงชัดไหมเสียงชัดไหม เสียงชัดไหมครับเสียงชัดไหม ในแอปฟ้าเสียงชัดไหมครับแอปฟ้า นี่ก็สะอาด แต่เขาบอกว่ากินวันละ5 ลูกนะ นี่มาทางนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับชัดเจนนะครับ ไม่ออกไม่ออกไม่ออกลูกไม่ออก อ๋อตัวเมีย เสียงชัดมากเลยเสียงหมาใช่ไหม เพื่อนเยอะขนาดนี้กล้าให้เขามาเพื่อนไม่สนิท ถ้าไปนอกให้ตลาดนะที่บอกว่าแต่ว่า เราไม่รู้อันนี้คือหน้างานเลยครับหน้างานเลย นะครับคือมีคนแนะนำมาเราก็เลยมาดู ไปคิดมากนะครับอย่าไปคิดมากเรื่องผมแล้วถ้าเกิดอะไรคาใจก็มาจาก ไม่ต้องมา ว่า นั้นว่านี้มันทุกท่านนะเอาเป็นว่า เราโฟกัสที่นี่ครับตรงนี้เขามีคนหมุนเราเลี้ยงคนบ้างเลี้ยงสุนัขบ้างไม่เป็นไร ที่เขาอยู่ในนี้เขาอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่อยู่ ไม่เป็นไร หนูบอกเลย บ้านนี้ผมยอมรับเลยว่าสะอาดจริง ที่เขาสะอาดนะผมยอมรับเลยนะตัวแล้วก็แฟนนี่
เพราะว่าอาหารเราเหลือน้อยมีข้าวสารแค่ เมื่อกี้กี่กระสอบห้า
5 กระสอบใช่ไหม
ข้าวสาร5ใช่ไหม
5ครับ
แล้วก็
อาหาร 4
ถุงละ 20 โล4 นะครับก็80
แมวหมด
โลแล้วก็ เลยมอบเงินให้ไปจำนวน 5,000 ไว้สำหรับ เพื่อไปซื้อ เพิ่มหรือซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ก็น้องเป็นนายก็ได้มา ทำบุญให้แล้วนะครับ ก็ แต่ข้อ เก็บไปให้ใครทำบุญให้กับน้องมาก็เก็บแล้วก็ ทำบุญให้เขาในการ อย่างที่บอกว่า1ตัวช่วย100ตัว1ตัวช่วย100ตัวนะครับเขาจะได้มีอาหารทาน มีข้าวสาร ไปทานเดี๋ยวเราจะ มีโครงการไปซื้อโครงไก่นะครับ โครงไก่เขาบอกว่ามาจากชลบุรีกิโลละ12 บาทนะครับเราต้องซื้อกันไปเป็นพันกิโลนะครับ หลายพันกิโลแล้วเราก็ให้เขามาทยอยส่งตามที่ต่างๆเพราะว่าทุกที่เนี่ยก็จะต้องมีห้องแช่ฟิตอยู่แล้ว นะครับเราก็จะส่งเพราะว่าโครงไก่ที่สำคัญมาก สุนัขก็อ้วนท้วนไม่อ้วนท้วนเนี่ยอยู่ที่โครงไก่ด้วยอยู่ที่ข้าวนะครับที่หุงแล้วก็คนคลุกให้เขาหมดดูสุนัขเมื่อกี้เนี่ยที่เราไปที่ดอนตูมมานะ อ้วนเราเห็นแล้วเราสบายใจไงสะอาดสะอ้านนะครับแล้วมีที่อึแบบ เป็นมาตรฐานมันเป็นแบบเหมือนทรายอะไรเดี๋ยวเขาก็เก็บไอ้ที่แซะเก็บง่ายแล้วก็ไปขายไปปลูก
เก็บง่ายเก็บง่าย ได้เหรอ
ได้ไหม
ไม่รู้
มันไม่เหมือนขี้วัวขี้ควาย ไม่น่าได้
ไม่น่าจะได้
นะโอเควันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกกำลังใจแล้วก็ แม่ FC ของน้องเปลี่ยนนายนะครับทุกคนก็ได้ทำบุญร่วมกันนะครับ เราเห็นว่าเราทำอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ ต่อไปเราก็จะดูที่ต่างๆด้วยนะ ตอนนี้เราจะมีข้อมูลหมดแล้วที่เราไปมาเราเก็บข้อมูลว่าเดี๋ยววนไปสัก3 เดือนหรือ4 เดือนวนมาปุ๊บเราก็อาจจะเข้ามาเหมือนเดิมแต่ตอนนี้เราก็อาจจะไปที่อื่นที่เราจะไม่เคยไปนะครับจะได้ทั่วถึงกันทั้งหมดนะครับก็ให้คุณบอยไป นะครับก็มีโอกาสก็ได้ทำบุญร่วมกันขอบคุณมากนะครับเดี๋ยววันที่ เนี่ย16 17 18 10วันนี้ไม่แน่หรอกเป็นไงก็นอนกับ เรือบอล นะครับเพราะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ผมต้องตื่นเช้า นอนด้วยกันโอ้โหเมื่อคืนเล่ล่อสเละเลย ผมบอกเลยไงว่าเขาจะหลับหัวค่ำแล้วหลับแบบสนิทเห็นไหมที่ไลฟ์สดอยู่อ่ะ เขาจะหลับไม่รู้เรื่องเลย ตี 1:30ครับ โอ้โห ก็พาเขาออกไป อ่ะไป เขาก็เดินดูเดินนี่อยู่10 นาทีใช่ไหมก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรปรากฏว่าเขาติดสาว ติดชบา เราจะไปห้องชบาห้องชบาตลอดเราก็ อ่ะ พาไปก็ไฟก็ดับไม่มี แล้วก็เอาพากลับมาเมื่อปล่อยเชือกเขาอยู่ในบ้านแล้วก็แง้มประตูห้องนอนไว้เขาก็ไม่มาหรอกเอ๊ะนานแล้วเขาย่องออกไปดู เขาไปเกาะในตรงที่เขาเกตนั่งมันเป็นกระจกแต่มองเห็นห้องชบา
อืม
เขาจะเห็นห้องชบาเขาจะแบบนั่งมองอะไร
มองอย่างเดียวเลยมองอย่างเดียวเลย
เหมือนกับว่าไม่เห็นหน้าเห็นหลังคาบ้านก็ยังดี
อืม
ประมาณอย่างนั้นบอกชบาเขาตกใจหัน ไป แล้วก็รูดบ้านปิด เขาก็เหมือนหงุดหงิดอ่ะไม่เข้าห้องอีกไปนอนอยู่ใต้โต๊ะแบบ มาถามความสุขเขาไง แล้วก็โอเคไม่เป็นไรแล้วก็เข้าไปนอน โอ้โห ก็นานเหมือนกันนะกว่าเขาจะเข้าอ่ะ กับตี 2กับตี 3อ่ะ เขาอยู่ข้างนอกก็ไม่เข้าเขาแบบโมโหลักษณะแบบงอนเลยว่าทำไมต้องมากีดกั้น ความรักของเขาอะไรประมาณอย่างนี้แหละ แล้วสักประมาณสักตี 4แล้วผมก็อ๋อเขานอนอยู่ตรงปลายเท้าแล้วโอเคที่นอนของเขาเลย แล้วก็โอเคเอาแล้วครับ 7:30ตื่น โมงครึ่งตื่นสลัดไอ้นี่ให้เราได้ยินตลอดเลยสลัด3 ทีที่เรารู้เราได้ยินแต่ตอนแรกเราแกล้งทำหลับแบบไม่สนใจ สักพักสลัดอีกแล้วเราก็เปิดประตูให้เขาออกไป อ่ะ นี่เมื่อเช้าเขาวิ่ง
ใช่ครับวิ่ง
ออกไปปุ๊บเราก็เดี๋ยวป้าพรมาป้าพรจะมา8 โมง แล้วก็เปิดประตูอยากให้เขาวิ่งในบ้านเลยเก็บ22คือไม่อยาก22ไม่ยุ่งอยู่แล้ว22เป็น
ไม่ยุ่ง
พี่ชายที่ดีมากที่แบบไม่เคยไป พาเปลี่ยนนายมาเขาก็เดินหนีเดินห่างไม่อยากยุ่งไม่อะไร แล้วเขาก็วิ่งอยู่นั่นแหละประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงได้
ได้ครับได้ครับ
นั่นแหละแล้วก็กลับเข้ามาเพราะเดี๋ยวเปิดห้องไว้อยู่แล้วก็วิ่งเข้าไปหา ที่ห้อง แล้วก็นอนพักหนึ่งแล้วก็ แต่จริงแล้วหมอก็บอกแล้วว่าอย่าให้วิ่งมากนะครับตอนนี้เขากลับมาวิ่งได้แต่อย่าให้มากเพราะฉะนั้นการปล่อยเขาก็ถือไม่ดีครับพอปล่อยเสร็จโอ้โหเขาจะแบบกำลังเต็มที่อ่ะ
พลิกตัวแล้วก็
ตีลงกงตีลังกาของเขาอะเอาหมดเลย
วิ่ง จับไม่ได้ด้วยจับวิ่งหนี
จับไปได้พอใกล้ๆตัวถึงก็
วิ่งหนีวิ่งหนีเลย
หนีเลยไม่ให้จับ ถึงบอกการปล่อยเขาเนี่ยมันก็ถือว่า ไม่ได้เขาเป็นหมาจรจัดพอเป็นสุนัขจรจัดมาแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะอิสระเสรีของเขาคือนิสัยเคยชินไง คือไม่ต้องมีใครจับไม่คิดต้องมีใครเลี้ยงอะไรเขาก็จะอยู่เนี่ยพอดีเขาหายดีนะพอเขามาหายดีเนี่ยโอเคเขาคงไปไหนไม่ได้เขาคงแบบ แต่หายดีเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราจะไม่ปล่อย ก็คือให้เขาวิ่ง
อยู่ในบ้าน
แบบเหยาะๆอยู่ในบ้านแล้วก็เราออกไปนอกเราก็จะใช้สายคอยดึงไว้ไม่ให้วิ่ง โอเค ไล่ฟังพฤติกรรมเมื่อคืนคร่าวๆไม่ไหวเดี๋ยววันนี้จะนอนกับยายพรแล้วล่ะเขาพรุ่งนี้ผมตื่นเช้าไปใส่บาตรต่อ เดี๋ยวเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนก็จบเลย ไม่ไหวแน่โอเค ขอบคุณมากครับที่ให้กำลังใจครับ ครับขอให้รวยทุกคนขอให้รวยครับ
ขอให้รวยนะครับอวยพรมาแล้วขอให้รวยขอให้รวยนะครับแล้วเจอกันแล้วเจอกันนะครับเจอกันนะ เดี๋ยวจะเจอดีเจเดี๋ยววันนี้ดีเจอาจจะกลับบ้านไว ไลฟ์เปิดเพลงให้ฟังนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณมาก